สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูหน้า Adsense นะคะ ที่เขาบอกว่าอ่าอเมริกาเขาให้เสียภาษีเสียภาษีเมื่อมีคนอเมริกาเข้ามาดูนะคะ สหรัฐอเมริกาเข้ามาดูคลิปเรานะคะ ก็จะมาดูตรงนี้นะคะคือหน้าโทรศัพท์ของเรานะคะ อันนี้ทางมือถือนะคะเพื่อนๆก็เข้าไป Google นะคะ Google แล้วก็ กดเข้าไปนะคะ Adsense นะคะ Adsense ตรง Google อ่า slash Adsense นะคะ เราก็จะกดกดไปค่ะ Adsense นะคะ Adsense พอมาถึงหน้านี้นะคะ ข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นอ่ารหัส Adsense ของเราแล้วก็ชื่อของเรานะคะ เรามากดด้านซ้ายนะคะ ที่เป็นขีดขีดนะคะ อ่าขีดขีดตรงนี้นะคะ กดสองครั้งนะคะ โทรศัพท์ <laughs> บางทีก็ อ่านี่นะคะ ตรง Adsense นะคะ Adsense ด้านซ้าย Adsense พอ อ่ากดกดอีกรอบนะคะ อีกรอบหนึ่งมาแล้วนะคะ มาแล้ว Adsense ก็จะเป็นเหลืองเขียวน้ำเงินอย่างนี้นะคะ เป็นปุ่มๆก็จะมาหน้านี้นะคะ วิ่งมา เราต้องหมั่นเข้ามาดูนะคะ เพื่อนๆเขามีอะไรแจ้งอัปเดตมานะคะ อันนี้เป็นอัปเดตอ่าการเสียภาษีนะคะ อัปเดตมาตรงชำระเงินนะคะ เพื่อนๆชำระเงิน นี่นะคะ กดตรงชำระเงินก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ หน้านี้ก็จะหมุนหมุนหมุนนะคะเพื่อนๆ อ่าพอหมุนหมุนก็จะมาขึ้นเป็นสีแดงนะคะ เป็นอ่าป้ายสีแดงอย่างนี้นะคะ แถบสีแดงแบบเขาจะเขียนว่าต้องดำเนินการ Creator YouTube และ Partner ทุกรายต้องส่งข้อมูลภาษีเพื่อความถูกต้องของการหักภาษีที่เกี่ยวข้องกับการชำระเงินของคุณนะคะ แถบแดงๆนี่นะคะ ก็จะอ่านนะคะ อ่านทุกที่นะคะ พอเราเลื่อนขึ้นไปก็จะเป็นการชำระเงินที่เขาจ่ายเงินมานะคะ คือปุ่มนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมาเด้งมาหน้านี้นะคะ สีแดงๆ ไปตรงจัดการข้อมูลภาษีนะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็น เป็น อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเขียนว่าโปรดตรวจสอบว่าคุณได้ป้อนข้อมูลภาษีเพื่อให้ได้รับการชำระคืนจาก Google การดำเนินการนี้จะใช้เวลาสักครู่นะคะ ถ้าเรากดไปตรงเพิ่มข้อมูลภาษีนี่นะคะ ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ หน้าที่เป็นให้กรอก บัญชีเรานะคะ ไม่ไม่ใช่บัญชี Adsense นะคะ เป็น Google นะคะ เป็น อ่า เมลเรานะคะ Gmail เรานะคะ เราก็กรอกไปนะคะ ลองมาดูตรงนี้นะคะ ดูไปทุกที่นะคะ ที่ ที่เขามีแถบสี สีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มี ข้อมูลการสอบถามนะคะ ข้อมูลการสอบถาม ตรงนี้นะคะ ดู ดูไปทุกที่นะคะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้สอง สองที่เราก็กดไปดูนะคะ นี่คือหน้า Adsense ที่เขาอัปเดตใหม่นะคะ อัปเดตใหม่ก็มีที่ตรงแถบสีแดงๆนี่นะคะ แถบ แถบสีแดงให้กดเสียภาษีของอเมริกานะคะ ก็ยังไม่ได้ทำการกรอกนะคะ เพื่อนๆยังไม่ได้ทำการกรอกเลยนะคะ นี่ตรงนี้ตรงที่เขาจ่ายเงินมานะคะ ตรงที่เขาจ่ายเงินมาก็จะเข้ามาดูนะคะ เข้ามาดูเขามีอัปเดตมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้เป็นอัปเดตการข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกานะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเพิ่มข้อมูลภาษีก็จะมีแบบกรอกแบบฟอร์มนะคะเพื่อนๆแบบฟอร์มก็จะมีท่านหลายท่านมาให้ความรู้ไว้นะคะเพื่อนๆมีอาจารย์มาให้ความรู้ไว้นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ กดเข้าไปก็จะเป็นหน้านี้ แล้วก็กดเข้าไปเป็นดูหน้านี้นะคะ นี่นะคะ หน้าสี กรอบสีแดงนี่นะคะ แล้วก็กรอบพอกรอบสีแดงก็เป็นกรอบสีชมพูนะคะ เลื่อนไปก็เพิ่มเพิ่มข้อมูลภาษีนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ หน้าให้กรอก Gmail เราเข้าไปดูนะคะ ทบทวนอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง Adsense นะคะ คือมีบางท่านยัง คือผ่านข้อมูลผ่าน ผ่านใหม่ๆนะคะ ผ่านการสร้างรายได้ใหม่ๆ ก็จะหน้า Google หน้าหน้า Adsense นะคะ หน้า Adsense เป็นหน้า Adsense ก็จะมาข้างๆอย่างนี้นะคะ ที่เป็นขีดสามขีดนะคะ แล้วก็มา Adsense ตรงนี้นะคะ Adsense ก็จะวิ่งปื๊ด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 ไปนะคะ กดสอง สองสามรอบก็ได้นะคะเพื่อนตรงนี้นะคะ อ่ะไม่ไป <laughs> ไม่ไปก็คือไปยากๆนี่มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินนะคะ ก็จะมาขึ้นหน้านี้นะคะ พอหน้านี้เราก็เลื่อนดูคือการชำระเงินของเขานะคะ ตรงนี้ เราได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ก็จะเข้าเงินเงินเข้าใน Adsense ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เขาจ่ายไปแล้วก็จะมีมุมเงินที่เขาจ่ายไปแล้วเลื่อนขึ้นมาก็ไม่มีอะไร เราก็จะมาตรงข้างๆนี้อีกนะคะ สามขีด ก็จะมาตรงชำระเงินนะคะ ตรงนี้ชำระเงิน พอชำระเงินก็จะวิ่งมาตรงสีแดงๆนะคะ ปกติมันก็จะไม่ขึ้นสีแดงนะคะ พอพอมีการชำระภาษีของอเมริกาก็จะขึ้นมาสีแดงนะคะเพื่อน สีแดงให้เรากดไปจัดการข้อมูลภาษีนะคะ ตรงอันแรกนี้นะคะ จัดการข้อมูลภาษี ก็จะขึ้นมาข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกานะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ โปรดตรวจสอบว่าคุณได้ป้อนข้อมูลภาษีเพื่อให้ได้ชำระเงินคืนจาก Google การดำเนินการนี้จะใช้เวลาสักครู่นะคะ พอเรากดไปตรงเพิ่มข้อมูลภาษีที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็จะวิ่งไป ให้เรากรอก อ่า เมล Gmail ของเรานะคะ อ่า เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปกรอกนะคะ ดูอ่านข้อมูลก่อนนะคะ ที่ท่านผู้รู้อาจารย์นะคะ เขาสอนไว้นะคะ สอนไว้ว่าให้กรอกยังไงนะคะ อ่า กี่ กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ การเสียเงินนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยละนะคะ ร้อยละ ถ้าเรากรอกก็จะเป็น อ่า จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะคะ ให้เพื่อน อ่ะ ศึกษาข้อมูลนะคะ ศึกษาข้อมูลดูก่อนนะคะ อันนี้คือพาเพื่อนๆมาดูเข้ามาดู อ่า หน้า Adsense ของเราว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ บางท่านก็ยังไม่เข้าดู บางท่านก็จะ อ่า ผ่าน ผ่านกฎใหม่ๆนะคะ ผ่านกฎใหม่ๆยังไม่เข้ามาดูนะคะ ก็ต้อง อ่า Google slash Adsense นะคะ เข้ามาดูได้นะคะ ของเรา ก็จะว่ามีอะไรนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ อ่า อันนี้ให้เพื่อนๆดูกดกลับไปกลับมานะคะ ดูให้มั่นใจตรงไหนที่เป็นขีดสีที่เพิ่มเติมอะไรก็เข้ากดเข้าไปอ่านดูนะคะ นี่คือเพิ่มข้อมูลภาษีนะ ถ้าเรากดปุ่มนี้นะคะ เพื่อนๆกดปุ่มนี้ อ่ะ กดปั๊บนะคะ ก็จะมา มาหน้านี้นะคะ ให้เรากรอกเมลเข้าไปนะคะ อ่ะ Gmail เราเข้าไปนะคะ ก็จะถัดไปนะคะ แต่นี่ก็ยัง ไม่ได้กรอกนะคะ ไม่ได้กรอกเข้าไป มันจะมีหน้านี้นะคะ หน้านี้แล้วก็หน้านี้นะคะ นี่นะคะ ลอง ลองดูก่อนนะคะ เพื่อนๆลอง อ่า ศึกษาข้อมูลดูก่อน แล้วค่อย ค่อยกรอกนะคะ ค่อยกรอก กรอกการเสียภาษีนะคะ ถ้าได้น้อยๆนี่ <laughs> อย่าเพิ่งไปกรอกก็ได้นะคะ เพราะว่ามันน้อย ส่วนมากอเมริกาก็จะ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สาม อย่างนี้นะคะ นี่ปุ่มนี้นะคะ เข้าไปดู ศูนย์จุดศูนย์สอง เหรียญ อย่างนี้นะคะ สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็มีเยอรมัน มีไทยนะคะ อ่า มีเยอรมัน มีไทย ออสเตรเลียเนาะ นี่นะคะ ก็คือด้านในที่เราเคยเข้ามาแล้วที่ด้านในของ Adsense นะคะ หน้า Adsense ของเราที่เราเคยเข้ามาแล้วก็มีเห็นเฉพาะเงินนะคะ เห็นเฉพาะเหรียญที่เราได้นะคะ เห็นเฉพาะ เห็นเฉพาะแถบสีน้ำเงินนะคะ แถบสีน้ำเงินแล้วก็รายการที่เขาจ่ายตังมานะคะ ตอนนี้ก็เป็นอัปเดตหน้ามี อ่า ป กรอบแดงๆนะคะ กรอบแดงๆ แล้วก็กดเข้าไปก็เป็นกรอบสีชมพูนะคะกดออกมาหน้าปกติของเรานะคะ
นี่เรา
กดออกมา อ่า หน้าปกติโทรศัพท์นะคะ ทีนี้เราก็ค่อยๆกดออกมานะคะ ถ้าเราปิดหน้าจอไปปุ่ม Home เลยทีเดียวมันก็จะค้างอยู่ตรง Adsense นี้นะคะ ค่อยๆเอาออกมาให้เป็นให้เขาเป็นหน้าปกติของโทรศัพท์นะคะ นี่ออกมาอย่างนี้นะคะ เข้าไปดูแต่ยังไม่ได้กรอกอะไรเลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณมากๆค่ะ